มาต้องรู้อะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนิดนึงนะครับ เข้าใจตรงกันนิดนึงนะ ยอดขายที่เราทำรายได้กันอยู่เนี่ยตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada นะครับ หรือเพื่อนบ้าน Lazada ต่างๆ หรือว่าเรามีช่องทางของตัวเองเนี่ยนะครับ มันคือยอดที่เรียกว่ายอดมายา นะครับ หลายคนงง เอ๊ะ ยอด ยอดมายาคืออะไรนะ ก็คือว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ยอดขายที่มันได้มาเนี่ยมันยังไม่เน็ต
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
โอเคแหละ คุณโดนนะครับ เรื่องของค่าธรรมเนียมใช่ไหม โดนเรื่องของค่าธรรมเนียม เรื่องของอะไรล่ะ เรื่องของ เอ่อ ค่าใช้จ่าย ค่าขนส่งอะไรต่างๆเนี่ย แต่อย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายมันคือต้องยื่นภาษี กำไรที่มันเน็ตจริงๆอ่ะ เราจะรู้ว่าคือหลังยื่นภาษี มันจะคือของจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนั้นก่อนว่า ยอดขายคือมายา กำไรหลังยื่นภาษีคือของจริง <laughs> นะครับ เอาทุกคนหลายๆคนจะตกใจ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ การยื่นภาษีขายของออนไลน์นะครับ กลางปี ซึ่งถ้าเราขายของออนไลน์นะ ขายของออนไลน์นะครับ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ หรือมีช่องทางตัวเองเนี่ย จะต้องยื่นปีละสองครั้งนะครับ กลางปีนะครับ คือเอายอดขายมกราคมถึงมิถุนายนนะครับ จะยอดขายนะ เราจะเรียกว่าการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ในหมวด เก้าสิบสี่ นะครับ พอดเก้าสิบสี่ แต่ถ้าเกิดยื่นเป็นปลายปีนะครับ อันนั้นน่ะจะเป็น พอดเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบทับเก้าสิบเอ็ด อ่า นะครับ อันนั้นก็จะต่างกันนะครับ เดี๋ยวช่วงปลายปีค่อยมาว่าอีกทีนึงนะนะครับ คราวนี้ในการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีนะครับ พอดเก้าสิบสี่ เนี่ย สามารถยื่นได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงครั้งล่าสุดนะครับ ก็คือปีนี้แหละ ครั้งสุดท้าย วันสุดท้ายคือ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือวันสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีเท่าไหร่ครับ สิบห้า สิงหาคม ยังมีเวลาอีกเกือบสองเดือน แต่การยื่นภาษีกลางปีมันไม่ได้ยาก เพราะฉะนั้นอยากให้ดูวันนี้แล้วทำตามได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีคุณยื่นไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เสียเลยไง เพราะว่ายอดมันยังไม่ถึงที่จะเสียแต่มันจำเป็นที่ต้องยื่นก่อน ถ้ายื่นช้าเกิน แปด ตุลานะครับ ก็อาจจะมีค่าปรับได้อะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่ควรรู้ก่อนยื่นภาษีขายของนะครับบน Lazada เบื้องต้นนะครับ สิ่งที่ควรรู้นะวันนี้ผมมีมา สิบ ข้อนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ตามกฎหมายเกี่ยวกับการยื่นภาษีและการเสียภาษีเนี่ยนะครับ หากมีรายได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะคือเราเนี่ยเราเป็นเราเป็นพลเมืองเนี่ยประชาชนชาวไทยนะครับ คุณมีรายได้ไม่ว่าจะเป็นนะครับขายของอยู่บ้านใช่ไหมครับขายสินค้า เปิดร้านขายของนะครับออฟไลน์ออนไลน์ คุณจะทำอสังหา คุณจะเทรดหุ้นนะครับ เป็นพนักงานเงินเดือนนะครับ รับค่าจ้างเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ทำนายหน้าติดตะกร้าอะไรก็แล้วแต่เป็นอาชีพเนี่ย ถ้ามีรายได้นะครับ ปีละ หกหมื่น บาทนะครับ ต่อปีขึ้นไปต่อปีนะครับ จะต้องทำการยื่นภาษีทุกคนยื่นนะยังไม่ได้เสียยื่นเฉยๆนะครับในส่วนของพรเก้าสี่เนี่ยเป็นภาษีกลางปีนะครับยื่นเฉพาะยอดขายของทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับนับตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายนเท่านั้นนะครับใครที่ทำเกี่ยวกับ Affiliate นายหน้ายังไม่ต้องยื่นนะครับให้ไปยื่นปลายปีเป็นพรเก้าศูนย์ทับเก้าหนึ่งเลยนะครับนี่คือข้อแรกนะครับข้อที่สองนะครับ ทาง Lazada เนี่ยนะครับจริงๆเขามีนะครับส่งข้อมูลให้กับสรรพากรอยู่แล้วว่าเขามีการเรียกเก็บเงินจากใครนะครับเรียกเก็บนะครับค่าธรรมเนียมหักภาษีหน้าที่จ่ายจากใครบ้างอ่าแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะลิงก์เข้าระบบสรรพากรอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องหลบคือสรรพากรสามารถรับรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่านะครับเขาจะมีระบบที่นะครับส่งออโต้ไปเลยนะครับแล้วก็แนะนำว่ายื่นให้ถูกต้องดีกว่านะครับแล้วก็เรามาดูกันว่ามันมีรายการลดหย่อนอะไรบ้างเราก็ไปหามาเดี๋ยวก็วันนี้จะพามาดูว่ามีอะไรบ้างเช่นประกันชีวิตดอกเบี้ยนะครับกู้ที่อยู่อาศัย เลี้ยงดูบุตรบิดามารดานะครับเงินบริจาคช็อปดีมีคืนพวกนี้นะครับ สามนะครับการคิดยอดเงินที่นำมายื่นเนี่ยถ้าเอาเข้าจริงๆนะครับการขายของบน Marketplace เนี่ยอย่าง Lazada นะครับสรรพากรเนี่ยเขาจะมองที่ยอดยอดโอนและเขาไม่ได้มองที่ยอดโอนนะครับเขามองที่ยอดยอดขายคือ Lazada เป็นคนกลางนึกออกปะเราไปฝากขาย Lazada เก็บค่าธรรมเนียมเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเราอ่ะไปจ้าง Lazada ช่วยขายเราก็เสียค่าธรรมเนียมให้ Lazada แต่เงินที่ได้มาครับก็คือได้มาจากลูกค้าเนี่ยจะเป็นก้อนเต็มแล้ว Lazada หักก่อนนะครับถ้าถ้าแบบนี้นะครับเราต้องเอา ที่ถูกต้องนะที่ถูกต้องจริงเนี่ยบอกที่ถูกต้องก่อนก็คือว่าต้องเอายอดขายที่ได้เป็นก้อนก่อนที่ Lazada จะหักไปยื่นนะครับส่วนการขายของผ่าน Facebook Line นะครับมันเป็นการโอนตรงนะครับอันนั้นน่ะสรรพากรจะรับรู้ยอดจากธนาคารเป็นหลักมันต่างกันนะก็คือถ้าเรามีช่องทางเราเองคือขายผ่าน Line เราใช้บัญชีเราขายผ่าน Facebook เราใช้บัญชีเราใช่ไหมครับเขาจะรับทราบยอดรายได้คือจากการโอนผ่านนะครับโอนผ่านธนาคารธนาคารก็จะแจ้งนะครับมันจะต่างกันเพราะว่าเราโอนตรงไงเรายังไม่ได้มีการโดนหักค่าธรรมเนียมอะไรแต่ Lazada เขามีการหักค่าธรรมเนียมเพราะฉะนั้นก็คือเขาได้รายได้จากเราด้วยนะครับสี่นะครับการยื่นภาษีเนี่ยนะครับในแบบบุคคลนะครับคือในแบบบริษัทผมไม่ห่วงเพราะว่าเขาต้องมีเจ้าหน้าที่บัญชีดูแลอยู่แล้วถ้าเกิดแบบบุคคลเนี่ยจะมีการยื่นสองแบบคือหักตามจริงและหักแบบเหมาจ่ายนะครับหักตามจริงต้องเก็บบิลใบเสร็จทุกอย่างนะครับซื้อของจากใครนะครับขอบัตรประชาชนมาด้วยขอใบเสร็จมาด้วยนะครับจ่ายเงินให้ใครแล้วก็ต้องมีใบเสร็จนะครับมาทำเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนตัวอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าเกิดยอดมันไม่ได้เยอะส่วนใหญ่จะเลือกที่จะมาหักแบบเหมานะครับหัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือสมมุติว่า นะครับคุณมียอดที่แจ้งนะครับทางสรรพากรไปนะครับหนึ่งล้านบาทเขาจะหักไปเลยนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ก็หักไป หกแสน ยอดที่จะใช้ยื่นนะครับเขาจะคิดแค่ สี่แสน นึกออกปะเออเขาจะคิดแค่ยอด สี่แสน นะคือคือหักไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็แสนห้าแรกนะครับจะไม่เสียแสนห้าที่สองคือนะครับสามแสนนะคือสามแสนมันอยู่ในสี่แสนที่เหลืออยู่ที่เขาจะหักเนี่ยที่เขาจะคิดภาษีเนี่ยเขาถึงจะเริ่มเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เอาข้อมูลคร่าวๆก่อนนะครับอ่ะนะครับต่อมาครับกรณีขายหลายที่นะครับเช่นเราขายบน Facebook Line นะครับเว็บไซต์นะครับ Lazada นะครับหรือทางฝั่งนะครับเพื่อนบ้านของ Lazada Shopee TikTok อะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดการยื่นภาษีเนี่ยมันต้องจริงๆเราต้องเอายอดมารวมกัน นะครับเราระบุได้ว่ารับเงินจากใครหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วเราก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ต้องต้องยื่นนะเออเท่าจริงๆอ่ะนะครับ หก นะครับ เรื่องการยอดโอนเข้าบัญชีหลายคนยังสับสนระหว่างการโอนเข้าบัญชีที่นับครั้งนะครับ ถ้าการโอนเข้าบัญชีนับครั้งอาจจะเป็นฝั่งธนาคาร นะครับ คือเรารับเงินตรงไงผ่าน Facebook ผ่าน Line ผ่านเว็บ รับเงินตรงอ่านับเป็นครั้งนะครับ ธนาคารเขาจะนับให้แล้วก็แจ้งสรรพากรกลับไป แต่ถ้าเกิดว่าเราโอนนะครับ เราขายของผ่าน Lazada เนี่ย มันไม่ค่อยมีผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าสรรพากรเขารับรู้ด้วยระบบที่มัน auto detect อยู่แล้ว ก็คือ auto ที่มันนะครับ มีการ Lazada เขาต้องแจ้งไงเขาเป็นบริษัทใหญ่นะเขาเป็นนะครับ เป็นบริษัทที่จะต้องมีการส่งงบอยู่แล้วนะครับ เป็นเขาเลยใช้ auto นะครับ invoice นะครับ เป็น e-tax ต่างๆเนี่ยส่งไปที่สรรพากรอยู่แล้วว่าเขามีจ่ายเงินให้ใครหักใครไปเท่าไหร่ และรับรายได้อะไรเท่าไหร่นะครับเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยหักหักคนนี้เยอะ อ่า แล้วคนคนนี้มีการยื่นภาษีไหม ถ้าเกิดคุณยื่นอยู่แล้ว มันไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าไม่ยื่นเลย อันนี้จะมีปัญหา นะครับ ข้อเจ็ดนะครับ การยื่นอ่ะนะครับ ยื่นภาษีเนี่ย คือยุคนี้มันยื่นออนไลน์ได้ ยกเว้นว่าคุณไม่เข้าใจแล้ว หรือว่าคุณโดนหมายเรียกจากสรรพากรไป คุณต้องไปพบกับสรรพากรพื้นที่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องให้ระวังนิดนึงนะครับ ก็จะมีการยื่นปีละสองครั้ง กลางปีพรเก้าสี่ ปลายปีพรเก้าศูนย์ทับเก้าหนึ่งนะครับ กรณีที่ทำงานประจำด้วยนะครับควบคู่กับการขายสินค้าออนไลน์นะครับ ในระบบเนี่ยต้องเอามายื่นรวมกัน แต่ว่ามันจะแยกหมวดนะครับ งานประจำนะครับเขาจะเรียกหมวด สี่สิบวงเล็บหนึ่ง อันเนี้ยไปยื่นปลายปีได้ ขายของออนไลน์นะครับ นับเป็นหมวด สี่สิบวงเล็บแปดนะครับ ยื่นกลางปี ใครที่เป็นฟรีแลนซ์ตัวแทน Affiliate นายหน้าต่างๆ เกี่ยวกับนะครับรับจ้างอะไรต่างๆเนี่ย คือการที่เราเอาของเข้ามาขายแล้วได้ค่าคอมมิชชั่น อันนี้ถือว่าเป็น Affiliate เป็นตัวแทนนายหน้านะครับ ไปรับจ้างทำงานนะครับ เขาจ่ายเงินเรานะครับ เป็น job ๆไปก็ถือว่าเป็นฟรีแลนซ์ จะนับเป็น สี่สิบวงเล็บสอง ซึ่งไปยื่นปลายปีได้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ร้านค้าที่มีโอกาสโดนตรวจสอบจากสรรพากรมาจาก หนึ่ง ไม่เคยยื่นภาษีเลยนะครับ หรือสองนะครับ ยื่นยอดที่ไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงคือเอ่อยอดมันน้อยเกินไปนะครับ เช่นคุณขายของได้เนี่ยนะครับเขามีการแจ้งมาว่าคุณขายของได้ประมาณสองล้านห้าแต่คุณไปยื่นแค่ห้าแสน แค่ล้านเดียวแบบเนี้ยมันเยอะมันต่างกันเยอะ ซึ่งจะมีปัญหากับบางร้านที่ เช่นใช้ยอดที่ Lazada โอนเข้าให้อะนะครับ Lazada โอนให้มาหนึ่งล้าน แต่คุณยอดขายจริงคุณสามล้าน ก่อนหักค่าใช้จ่าย แบบนี้มันต่างกันเยอะเกินไปมีโอกาสเหมือนกันที่จะโดนตรวจสอบ ถามว่าใช้ยอดที่ Lazada โอนเข้าได้ไหม ถ้ามันไม่เยอะไม่ต่างกันมากอ่ะ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้อันนี้กันนะครับ แต่ถ้าเขาถูกจริงๆอ่ะผมพูดที่มันถูกจริงคือต้องเอายอดขายก่อนหักค่าธรรมเนียมไปยื่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับกรณีที่ยอดขายแตะ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท จะต้องทำการจดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือจดแวตนั่นเอง แตะ หนึ่งจุดแปด ล้าน นะครับ สามารถทำได้ทั้งบุคคลแล้วก็บริษัท ส่วนใหญ่จะจดบริษัทกันเลยนะครับ เพราะนำเอกสารมาตรวจสอบหาค่าใช้จ่ายได้ง่ายกว่านะครับ เพราะเพราะว่า ในแบบบริษัทอ่ะมัน control อะไรง่ายกว่า คุณจะทำแบบบุคคลก็ได้ คุณก็ต้องนะครับขอบิลใบเสร็จอะไรต่างๆจากนะครับซัพพลายเออร์นะครับจากร้านค้าที่คุณไปซื้อของมาให้ได้มาทำเป็นต้นทุนนะครับเอามาทำเป็นนะครับรายรับรายจ่ายแบบนี้ นะครับอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ